สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็จะมาฉีดModernaนะคะ เป็นเข็ม boost ของพลอยนะ ตื่นเต้นมากตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลนะคะพลอยจองเป็นรอบเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะฟันรถติดกันมาได้จนตอนนี้เหลือประมาณ 20 นาทีจะบ่ายโมงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขามีขั้นตอนการจัดการคิวยังไงบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ขออนุญาตนะคะ
จะรู้สึกตึงๆเวลาเดินยานะคะ
ค่ะ
อาการปวดตึงจะเป็นได้2-3 วัน หลังฉีดเสร็จกินยาแก้ปวดกันไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปถ้ายังมีไข้กล้ามเนื้อข้างตัวปวดศีรษะปวดเกร็งกล้ามเนื้อ กินยาได้ต่ออีกแค่เป็นชั่วโมง
ค่ะ
ดื่มน้ำเปล่ามากๆพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเกินวันละ2 ลิตรเลย
ค่ะ
งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเคาน์เตอร์ยาแปะไปให้อาบน้ำเสร็จลงเอาไว้เลย
ค่ะ ชากาแฟนี่ดื่มได้เมื่อไหร่ ปกติหนูไม่ได้ดื่มเป็นประจำ
ดื่ม ได้เลยแต่ว่าอ๋อดื่มได้นิดหน่อยแต่ไม่ได้ห้าม
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่ว่าไม่ให้เยอะ
ค่ะ
นั่งโซนดีเลยนะครับ
ค่ะ ตอนแรกฉีดเสร็จใช่ไหมนึกว่าเขาให้นั่งรอหน้าห้องก็คือไม่ได้ให้นั่งรอหน้าห้องให้ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ที่ชั้น B แล้วก็มานั่งรอตรงนี้แหละเป็นห้องแบบว่าห้องสังเกตอาการ ซึ่งมันก็จะมี ห้องที่ปฐมพยาบาล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนModernaของพลอยวันนี้นะคะ ตอนนี้พลอยยังไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีใบสรุปแหละว่าเราเนี่ยได้วัคซีนตัวไหนอะไรยังไงมาแล้วบ้างนะคือหยิบน้ำมาจริงๆเขาก็ให้กินน้ำเยอะๆด้วยแหละแล้วก็ให้กินพาราเนาะอย่างที่รู้ๆกันพลอยจะอัปเดตให้นะคะ จะ2 ชั่วโมงแล้วแหละคือปวดเริ่มปวดแล้วเริ่มตึงๆตึงๆแล้วยังยกได้อยู่นะแต่คือมีความแบบว่า ปวดปวดตึงๆอ่ะตอนนี้กินราเมงอยู่นะคะ แนะนำเลยใครหาร้านราเมงนะคะเพราะชอบบังคาระมากๆ อร่อย ก่อนหน้านี้เนี่ยพลอยได้ฉีดซิโนฟาร์มมา 2 เข็มซึ่ง ใช่ค่ะซิโนฟาร์มก็คือเสียเงินไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเสียเงินกับModernaอีก แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราพรีออเดอร์Modernaกันไปแบบนานมากๆเลยเนาะสำหรับคนที่ได้พรีออเดอร์ไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายังไงคะคุณร่างกายเราเราก็อยากที่จะได้วัคซีนที่มีคุณภาพที่สุดเข้ามาในร่างกายเราใช่ไหมคะพลอยจองวัคซีนกับโรงพยาบาลธนบุรีนะคะคลิปก่อนหน้าเนี่ยพลอยก็มีลงขั้นตอนการจองไว้สำหรับใครที่จองไม่เป็นเนาะเราไม่รู้ว่าจะโอนสิทธิ์ยังไงเก็บรหัสยังไงหรอกลับไปดูคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะลิงก์ไว้ให้นะคะพลอยเนี่ยได้ฉีดซิโนฟาร์มมาแล้วนะคะทิ้งระยะเวลามาประมาณ 2 เดือนนิดๆเราอะจองไป 2 เข็มไงบางคนเขาไปตรวจภูมิของการฉีดซิโนฟาร์มมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้สูงขนาดนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกลังเลว่าฉันจะฉีดแค่เข็มเดียวเป็น booster หรือว่า ฉันเนี่ยจะฉีด2เข็มไปเลย เอายังไงดีนะคะ ท้ายที่สุดนะคะพลอยก็เลยตัดสินใจเลือกฉีดเป็น booster นะคะ ก็คือฉีดไปแค่เข็มเดียว แล้วอีกเข็มนึงเนี่ยพลอยก็เก็บไว้ฉีดตอนใกล้ๆครบกำหนดที่มันจะแบบว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่าการ พรีออเดอร์เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีล็อต1 2 3 ได้ๆนะคะ แล้วเหมือนกับล็อตนี้ของเราเนี่ยสามารถเก็บวัคซีนได้ถึงวันที่เท่าไหร่พลอยก็จะแบบค่อยไปลงฉีดในช่วงนั้นนะคะ วันที่พลอยไปฉีดนะคะ ก็คือวันที่3ธันวาคมนั่นเองนะคะ เป็นหลังวันเกิดพลอย1วันเนาะ การดูแลตัวเองหลังจากที่ฉีดนะคะพลอยจดมาแค่นี้หน่อยเองอะงดออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันปวดหนักมากๆเนี่ยก็สามารถประคบเย็นได้ทุกๆ30นาทีนะคะ ส่วนยาพาราเนี่ยกินได้เลยทันทีนะคะ ใครที่น้ำหนักมากกว่า60กิโลกรัมก็ทาน2เม็ดนะคะ สรุปโดยรวมนะคะ หลังจากที่ฉีดมาแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่า วันนี้เนี่ยคือครบ9วันแล้วนะคะ มันจะมีอาการที่ปวดแล้วก็ตึงอะค่ะ ตึงมากๆอยู่แค่2วันแรก ตึงมากๆแบบ มากๆเลยจริงๆนะ แต่พลอยไม่มีไข้นะคะ วันที่3เนี่ยอาการตึงอะค่อยๆดีขึ้น สามารถแบบเริ่มที่จะยกแขนได้แล้วพลอยแนะนำว่าคนที่ฉีดมาเสร็จกลับมาบ้านปุ๊บรีบสระผมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะยกแขนไม่ได้เนาะ วันที่4นะคะ ก็สามารถที่จะแบบเริ่มยกขึ้นมาประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะมัดผมแบบปกติได้หรือต้องมีกิฟไว้นะ แนะนำเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ หลังจากวันที่4อ่ะมันแทบไม่มีอาการรู้สึกว่ามันเจ็บหรืออะไรแล้วอะเนาะ แต่มันมีรอยแดง
เห็นไหมว่ามันจะมีที่แบบแดงๆอยู่ไอ้ตรงเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นแบบแดงๆตรงเนี้ย มันร้อนมากร้อนแบบระอุร้อนร้อนสุดๆเลยมันเป็นจุดที่เหมือนกับเราฉีดวัคซีนอะ
ตามคลิปที่พลอยแนบให้ดูเลยนะคะ แล้วตรงที่เป็นรอยแดงข้างที่ฉีดวัคซีนตรงนั้นอะมันร้อนแบบร้อนมาก ร้อนแบบเขาเรียกว่าอะไร ร้อนแบบร้อนระอุ ร้อนเหมือนไฟไหม้ วันนี้เนี่ยวันที่9แล้วเดี๋ยวจะให้ดูแขนนะคะว่ามันมีรอยอยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็นแบบแค่นิดเดียวนะคะ อ่ะเนี่ยไง เปิดก็เจอเลย นี่นะคะ วันนี้คือเหลือแค่นี้แล้วทุกคนเห็นปะ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนเหมือนแบบตอนแรกๆที่แบบร้อนมากๆเลยนะ ขอพูดอีกในกรณีนึงแล้วกันนะคะสำหรับแฟนของพลอยเนี่ยไม่เคยฉีดอะไรมาก่อนเลย แล้วเขาก็ฉีดModernaนะคะ เป็นเข็มแรก แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไปฉีดเป็นเข็มที่2 เป็นหนักมาก เป็นไข้แบบลุกไม่ไหวเลย คือเรื่องวัคซีนเนี่ยพูดยากจริงๆนะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าภูมิที่ตัวเราด้วย ใครที่มีอาการยังไงนะคะ ที่แตกต่างไปจากนี้นะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ สิ่งที่จะแนะนำนะคะพลอยแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆไว้เลยพลอยเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วด้วยนะคะ มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีผลทำให้พลอยแบบเป็นไข้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้คือไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้นนะคะ ก็พลอยหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ถ้าพลอยตอบได้พลอยก็จะตอบให้นะคะ ถ้าพลอยไม่รู้ไม่ทราบจริงๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะพลอยใสก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ ที่ได้ออกมาพูดว่าวัคซีนที่ฉันซื้อก่อนที่ฉันจองมาก่อนเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ของฉัน มันเป็นเงินของฉัน ทั้งที่ฉันไม่ต้องเสียเงินเลยด้วยซ้ำ แต่คนที่มีอำนาจรับผิดชอบในเรื่องนี้ ทำอะไรอยู่ และปัจจุบัน เอาวัคซีนพวกนี้ มาให้ฉีดฟรี ซึ่งจะต้องมีข้อกำหนด 1 2 3 4 5 หรอ ทำไมทุกคนถึงฉีดฟรีไม่ได้ ทำไมทุกคนถึงไม่สามารถที่จะเข้าถึงวัคซีนที่ดี ตั้งแต่แรกได้